หลายๆคนไม่น้อยไม่ได้ซองงานบุญ งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ หรืองานมงคลต่างๆ มีคำถามอยู่ในใจว่างานนี้ควรช่วยเท่าไหร่ดีถึงจะดูเหมาะสม ไม่น้อยเกินไป และก็ไม่มากเกินไป เพราะแต่ละคนย่อมมีปัจจัยพื้นฐานที่แตกต่างกันออกไป วันนี้ทีมงานตามทันไม่ตกเทรนด์มีคำแนะนำสำหรับในเรื่องดังกล่าวมาฝากคุณผู้ชมกัน เริ่มจากพิจารณารายได้ของตัวเอง สิ่งแรกที่จะต้องคำนึงถึงคือเงินเดือนหรือรายได้ของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกสูตรคำนวณง่ายๆให้คิดไว้เสมอว่าเงินใส่ซองควรอยู่ที่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ความสนิทสนมกับเจ้าภาพ หากเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือเจ้าภาพงานเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆควรจะใส่ซองให้มากขึ้นสนับสนุนและช่วยเหลือเต็มที่และยังเป็นการแสดงน้ำใจที่มีต่อกันอีกด้วย สถานที่และรูปแบบการจัดงานก่อนจะหยิบเงินใส่ซองให้คิดก่อนว่าเรากำลังจะไปร่วมงานในสถานที่แบบไหนและเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงอย่างไร เช่นงานแต่งจัดที่โรงแรมห้าดาวเจ้าภาพเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ในกรณีนี้จะใส่ซองห้าร้อยก็ดูใจร้ายเกินไปควรใส่ให้เหมาะสมโดยคิดคร่าวๆจากราคาอาหารและเครื่องดื่มแต่ละหัวซึ่งในโรงแรมมักจะมีราคาต่อหัวอย่างน้อย ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทขึ้นไป จำนวนคนที่ติดตามเราไปร่วมงานข้อนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หลายคนมองข้ามบางครั้งคิดตามหลักข้อ หนึ่งถึงสี่ แล้วก็ใส่ซองไปตามนั้นเลยโดยลืมไปว่าเราไม่ได้ไปคนเดียวแต่อาจมีแฟนหรือลูกๆตามไปด้วยแบบนี้ควรต้องเพิ่มเงินให้มากขึ้นจากจำนวนที่ตั้งใจใส่ซองไปตอนแรกหรือคิดง่ายๆคือนำตัวเลขนั้นคูณสองให้ของขวัญแทนการใส่ซองหากคิดไม่ออกจริงๆสิ่งของที่มีราคาตามกำลังทรัพย์ที่มีและเป็นของที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือเจ้าภาพงานสามารถนำไปใช้ได้จริงอาจเลือกเป็นของตกแต่งบ้านของใช้ในครัวแบบนี้รับรองว่าถูกใจแน่นอน แต่ช้าก่อนหากสิ่งที่ได้แนะนำไปยังไม่สามารถทำให้คุณผู้ชมตัดสินใจได้ว่าจะช่วยงานเท่าไหร่ดี ลองเข้าเว็บไซต์ไทยๆดูก่อนเนื่องจากเว็บไซต์นี้ได้มีการสร้างระบบคำนวณว่าได้รับซองงานแบบนี้ควรใส่เงินเท่าไหร่ดีโดยเว็บไซต์จะมีการสอบถามข้อมูลดังต่อไปนี้ความสำคัญของงานที่เรานั้นจะต้องไปเข้าร่วมงานมีตั้งแต่งานแต่งงานงานศพงานบวชงานทำบุญเลี้ยงพระตรุษจีนอั่งเปากฐินผ้าป่าและมูลนิธิองค์การกุศล ความใกล้ชิดมีให้เลือกความสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบเช่นญาติสนิทเพื่อนสนิทมากๆครูผู้มีพระคุณที่เคารพญาติเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องลูกค้าเพื่อนบ้านเพื่อนไม่สนิทและญาติที่ไม่รู้จักหรือคนรู้จักสิ่งที่จำเป็นที่ต้องกรอกที่สุดคือรายได้ต่อเดือนที่ได้รับใส่ได้ตั้งแต่ศูนย์บาทจนไปถึงหลักล้านบาทความจำเป็นที่จะต้องไปร่วมงานหรือไม่มีสองตัวเลือกคือไปหรือไม่ไป เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จ ระบบจะแสดงการ์ดสีชมพูที่มีดอกไม้ประดับสวยงาม พร้อมกับแสดงจำนวนเงินที่เราควรจะใส่ซองเท่าไหร่ดี และพร้อมพ่วงคำแนะนำว่าเรานั้นอาจจะใส่เงินมากกว่าหรือน้อยกว่า ตามภาวะเศรษฐกิจไทยในตอนนี้ อย่างไรก็ตามการใส่ซองงานต่างๆ คงไม่สามารถกะเกณฑ์เป็นตัวเลขแน่นอนได้ แต่สามารถใช้แนวทางข้างต้นไปจัดสรรคร่าวๆได้ ซึ่งไม่ว่าจะใส่มากใส่น้อย สำคัญที่สุดคืออย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็พอ